สวัสดีครับ ครูชื่อครูท๊อปณัฐวุฒิโตสุข วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงออกเสียงพยัญชนะเสียงนาสิก และการร้องเปิดคอครับ การร้องเพลงออกเสียงพยัญชนะนาสิก เราไปดูว่ามีอักษรใดบ้างที่สามารถใช้เป็นเสียงนาสิก ในการร้องเพลงได้นะครับ มีทั้งหมดสามอักษรนะครับ พยัญชนะ คือ หนึ่ง ตัวนอ สอง ตัวมอ และ สาม ตัวงอครับ เราไปดูกันว่าตัวแรก จะออกเสียงแบบใด คือตัวนอ ครูจะออกคำว่าฉันร้องตามเปียโนนะครับ ฉัน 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 เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคำว่าฉัน เสียงนาสิกคือจะออกทางจมูก ถ้าพูดง่ายๆนะครับ จะออกทางจมูกนะครับ ถ้าเราพูดไม่ชัดเนี่ย มันจะออกคำว่าช้ำ ช้ำ และการเปิดปากคือยิงฟันนิดนึง ฉัน ฉัน แต่ถ้าร้องแบบไม่เปิดปาก มันจะออก ช้ำ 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 นะฮะ มันจะเป็นช้ำ ยิงฟันนิดนึงนะฮะ จะออกเป็น ฉัน ฉัน ขึ้นนาสิกนะฮะ ขึ้นจมูก ต่อไปอักษรตัวที่สองคือตัวมอ ครูจะออกคำว่า ลืมนะครับ ลืม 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 สำหรับอักษรตัวมอ คำว่าลืม ลืมจะออกก่อนว่า ลืม และปิดปาก แต่ถ้าเราไม่ยอมปิดปาก แบบว่าลืมไปเลย ก็จะเป็นแบบ ลืม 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 เห็นไหมครับ มันจะออกคำว่า ลืม เวลาเราออกก่อนเราก็จะเปิดปาก ลืม ลืม ลื มสำหรับตัวต่อไป ตัวงอครูจะออกคำว่า จง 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 ต้องอ้าปากก่อนเป็นคำจง และอย่าปิดปาก จง และเสียงดันขึ้น นาสิกนะฮะ จง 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 พอเปิดปากเหมือนปากจู๋ฮะจง แล้วก็ปล่อยธรรมดา จง อย่างนี้นะฮะจง เพราะว่ามันจะขึ้นนาสิกเหมือนกันฮะ จง จง ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาร้องกัน จงลืมฉัน ในโน้ตมีฟาโซครับ จงลืมฉัน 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 อ่ะไหนไหนลองร้องสิครับ อีกที่ ไป อีกครั้งครับ อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับอักษรเสียงนาสิกอันนี้จะเป็นพยัญชนะคือตัวงอตัวมอและตัวนอนะครับ ให้ออกเสียงแบบนี้นะครับในอักษรพยัญชนะตัวนั้นๆนะครับจะเป็นเสียงนาสิกต่อไปต่อไปจะเป็นการร้องเพลงแบบเปิดคอลองมาดูกัน การร้องเพลงเปิดคอมีอยู่สามข้อนะครับคือหนึ่งการลดกล่องเสียงสองคือการทิ้งขากรรไกรและสามคือไม่หดเสียงไปดูกันอย่างแรกครับ หนึ่งการลดกล่องเสียงคือการร้องในคอเหมือนการร้องไห้เลยนะฮะ อย่างเงี้ยการร้องในคอคือการเปิดคอเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือการเปิดคอเหมือนกันการร้องไห้นี่คือการร้องในคอเหมือนกันนะฮะการร้องไห้นะฮะ เปรียบว่าให้ร้องคำว่าอา อา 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 ร้องปกตินะอา อะลองไปดูอันที่สองคือ การทิ้งขากรรไกรอ่ะเป็นยังไงการร้องเพลงแบบทิ้งขากรรไกรไม่ได้ทิ้งลงไปนะฮะทิ้งขากรรไกรจะเป็นไงอ่ะคือเหมือนการยิ้มอ้าปากการทิ้งขากรรไกรคืออย่างนี้ฮะ ยิ้มอ้าปาก คล้ายๆกับยิ้มนะฮะ ทิ้งขากรรไกรคือไม่ต้องไปเกร็งตรงนี้ฮะก็จะปล่อยแบบธรรมดาธรรมชาติ ลองพูดคำว่าอา อา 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 นะฮะก็จะเป็นการร้องแบบเปิดคอเหมือนกัน ไปดูอันที่สามคือไม่หดลิ้น เอ๊ะร้องยังไงร้องไม่หดลิ้นร้องยังไงฮะ คือการทำลิ้นตรงนะฮะไม่ใช่เอาลิ้นเอาลิ้นออกมาอย่างนี้นะฮะไม่ใช่นะฮะ ทำลิ้นตรงคือนำปลายลิ้นปลายของลิ้นนะฮะมาแตะที่ฟันซี่ล่างนะฮะฟันซี่ล่างอย่างเงี้ยแล้วเขาว่าอา อา อา เราจะแลบแบบเออ เออ เออไม่ได้ จะผิดหลักนะครับ แค่แลบแค่ปลายลิ้นเท่านั้นปลายลิ้นตรงนี้เท่านั้นนะอย่าอย่าแลบออกหมดนะ อา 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 อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสามเทคนิคในการร้องเปิดคอคือหนึ่งคือร้องทำนองคล้ายๆร้องในคออันที่สองคือ การทิ้งขากรรไกรนะครับการทิ้งขากรรไกรร้องแบบนี้อาแบบอาอาอา อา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 และที่สามคือการร้องแบบคล้ายๆแลบลิ้นแต่นำลิ้นมาแตะที่ฟันซี่ล่างนะ ปลายลิ้นห้ามงอนะห้ามงอ อา อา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  เหมือนลิ้นชา ต่อไป เราจะลองมาร้องกันในโน้ต มีเลโด อาอาอา อาอาอา ลองดู อา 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 อาอา ลองดูนะครับ ไป อีกที่ อา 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 หรือจะร้อง อา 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 เหมือนกับสามเทคนิคเอามาลองดูก็ได้ต่อไปอันนี้สำคัญเลยนะครับ เราจะนำการร้องแบบนาสิกและการร้องเปิดคอ มาแมชกันดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับการร้องนาสิกกับเปิดคอนี่มันคนละขั้วนะฮะ ถ้าจะพูดนะฮะการร้องนาสิกคือการร้องขึ้น จมูกใช่ไหมการร้องเพลงขึ้นจมูกส่วนการร้องเปิดคอคือออกมาเลยอ่าออกมาเลยเรามาดูกัน การร้องเสียงนาสิกจงลืมฉันมีฟาโซมีฟาโซอ่ะ จงลืมฉัน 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 และการร้องแบบ เปิดคอ อา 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 มี เล โด อา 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 เอาลองมาลองร้องกันแบบสลับกันไปสลับกันมานะครับอ้าว แบบนาสิกก่อนก็คือจงลืมฉันมีฟาโซจงลืมฉัน จงลืมฉัน จงลืมฉันเปิดข้อ อา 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 อานาสิก จงลืมฉัน จงลืมฉัน จงลืมฉันเปิดข้อ อา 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 อานาสิก จงลืมฉัน จงลืมฉันเปิดข้อ อา อา อานาสิก จงลืมฉันเปิดข้อ อา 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 อ่า เรามาลองร้องเพลงเพลงหนึ่ง จะเป็นการร้อง แบบร้องในคอ รักคุณเข้าแล้ว ใครร้องได้ร้องตามครูนะครับ รักคุณเข้าแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยัง ฉันได้ อันนี้จะเป็นการร้องผสมผสานเลยนะทั้งนาสิก ทั้งการร้องแบบเปิดคอ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการร้องเพลงเสียงนาสิกและการร้องแบบเปิดคอนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่สามารถนำมาใช้ในการขับร้องวิชาขับร้องหรือว่าการร้องเพลงทั่วไปได้เลยนะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่สามารถเข้าถึงได้และลองทำได้นะครับครั้งหน้าหากมีโอกาสครูจะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ